อืม โอ้ ยังตามอยู่เลยครับนี่
ตามอยู่เลยครับ
ยังไม่กลับรังเลย
ดูอะหลุดมาหาผมเต็มเลยด้วยดูอะ
สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้มีภารกิจตีผึ้งครับพรานกบโทรชวนครับ แม่ไม่มาตีผึ้งอยู่ต้นมะม่วงนี่ แต่พรานกบก็ทำกบแม่คอยแล้วครับไป เราไปดู ผึ้งอยู่ต้นมะม่วงครับเดี๋ยวมันค่ำก่อนเดี๋ยวรีบๆครับวันนี้ มาเชิงรีบด้าด่วนตามวันนี้ ตะวันก็จะตกดินแล้วครับ ถึงจะค่ำแล้วไป เดี๋ยวไปดูรังผึ้งกันครับรังใหญ่เลยครับ เป็นอยู่
มาแล้วครับพรานหมึกครับ
ครับพานผลเอ้ยพรานกบครับผม
ครับสวัสดีครับ
ช่องพรานกบพานลุยครับ
เห็นถึงเนาะ
พรานผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่ง
ไม่ทัน ว่าจะวันนี้จะพี่น้อง
แล้วก็พรานวิ่งนะครับ
มันนี่มา
วิ่งบุกตะลุยครับผม พรานผลดูแล้วตะกี้นี่ครับมีคำวินิจฉัยใหม่แล้วว่า
น่าจะถอดตรงกลางเพราะว่ามันจะมีตัวเกาะคอนนั่นคือตัวอ่อนมันครับตัวแม่อ่อนที่ ถึงออกมาว่าจะไป มันจะยังบินไม่ได้มันจะเกาะคอน
เห็นไหมครับมันมีอยู่สองฝั่งเลยครับ
แต่คอยดูจะตรงกับที่ผลว่าไหมผมก็เดาๆดอกแต่ผมคิดว่า มันเคยสังเกตเห็นเป็นแบบนี้
ใช่ครับมันมีอยู่สองฝั่ง
ถ้าเกาะคอนมาไรนี่จะถอดตรงกลาง
ใช่อ่ะเดี๋ยวเรารอรอดูครับผม กำลังจะจุดไฟกำลังจะถึง อืมครับทุกคน ล้างผึ้งอยู่ข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวจุดครบอีกทีนึงครับไฟดับตะกี้นี่ อ่ะลุยกันเลยครับ อืม เดี๋ยวลุ้นกันพี่น้อง อืม โอ้ นี่อะไรหอมรุ่มด้วย โอ้โหถอดตรงกลางจริงๆครับ โอ้โหน้ำหวานมีครับเต็มเปี้ยเลย ใช่ ถือว่าโอเคอยู่น้ำหวานพอได้ครับผม นี่ครับรังกับถอดตรงกลางจริงครับนี่แม่อ่อนมันอยู่ข้างนอกนี่ครับ เอาอีกสักครู่ครับผมตั้งกล้องกัน โอ้ โอ้ เดี๋ยวเอาลังออกก่อนครับเกะกะ โอ้ โห หนักอยู่พี่น้อง ตัดน้ำหวานเลยครับ ตัดน้ำหวานทิศทางเลยนะตั้งกล้องทิศทางเลยนะผมเนี่ย อือ อือหือ โอ้เจิมๆเลยพี่น้อง ไป หมดยัง หมดแล้ว เออ เสียทิ้งตรงนิดนึงไปเดี๋ยวเจอกันด้านล่างครับผม
ถอดลายไหม
ลงมาถึงพื้นแล้วครับถอดในกลางเป็นวงใหญ่เลย
ใช่หรือแต่นั่นเลย
เหลือแต่ขอบนอกครับ
แม้มาอยู่นานขนาดไม่มีใครเห็น
เราจะแบ่งกันครับ
เดือน เดือนกว่าเลย น้ำหวานได้ถือว่าหลาย
น้ำหวานก็ถือว่าเดี๋ยวหลายอยู่
ฤดูนี่หารังมีน้ำหวานยากเนาะ
ครับ
รังนี้ถือว่าเยี่ยม
มากินน้ำตรงนี้แหละครับมีคนบอกเราตอนที่ออกมาจากบ้านครับ ผมก็ผ่านผลมายิมาดูอยู่
อืม
ใครเป็นรังเดียวกัน
จะว่า รังเดียวกันครับมันบินไปนู่นเนี่ยต้นมะม่วงอยู่ตรงนู้น ต้นมะม่วงใหญ่ ตะวันก็ตกดินแล้วครับมาจนค่ำ ดวนดาวะนี่
ดูพอดีพาคุณพ่อไปหาหมอครับมหาราชครับผมเพิ่งจะกลับมาถึงครับ
ตี ดวนไม่ดวนมั่วโยนครบทิ้งครับ <laughs> ลงต้นมาเลยเลยมาโดนซะแม่หนึ่งครับ
เนี่ยมันตอบเป็นเถอะโอ้ย
นี่ครับ อยู่ก็ข้อมือเลย โดนมาแม่หนึ่ง
พี่ไก่พี่ไก่ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราแบ่งกันครับ
ที่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนจะซื้ออยู่ดิท่านวิ่งจะเอาเลยไหม เท่าไหร่ล่ะ
ก็ต้องไปชั่งเดี๋ยว
ใช่หมายถึงว่าถ้าพวกเจ้าจะขายเลยก็ขายทั้งก้อนนี่เลย
เออ แล้วแต่
แล้วก็ขายทั้ง
ไม่ต้องแบ่ง
ขายไปเลย
ก้อนไปเลยแล้วก็เอาแบ่งเงินแบ่งกลางเอาพันวิ่งไปเลยก็ได้อ่ะ
อืม
ไปชั่งก่อน
เอาไปชั่ง
ไอ้ไอ้ที่
อ่ะ
เออเดี๋ยวผมเอาไปชั่ง
เหลือเรื่องช่างอะนะมันไม่ยากหรอก
โอเค
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวไปช่างกับบ้าน
ใช่
ใช่อ่ะ
โอเค
โอเคงั้นแค่ไม่ต้องแบ่ง
เราค่อยเคลียร์กันเดี๋ยวแบ่งแค่อันนี้ครับ
แบ่งแค่ล้าง
เดี๋ยวนี่พานวิ่งจะเอาไปอยู่นี่โอเคครับแต่เดี๋ยวแบ่งลังกันไปกินก็ได้ลาบครับพี่น้อง
อ่ะ
ให้แอดปิดกัน
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม พรานกบครับช่องพรานกบพาลุยครับ
ครับ ครับผม
พรานผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ทุ่งครับ พรานวิ่งครับผมวิ่งบุกตะลุยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับมาดูครับ
อ๋อดูความดุของมัน
นี่
มีแต่ไล่นี่เนาะอ๋อขาวๆเนาะ
ขาวเต็มเลยครับ
ถ้าไม่มีหมวกนี่โอ้ อย่าเที่ยวหาตีผึ่งโดยไม่มีหมวกเด้อพี่น้องเด้อเท่าไหร่นะราคา
ร้อยห้าสิบบาทครับ
สั่งได้ครับที่บ้านเน็ต <laughs> ขายของซะเลย
<laughs>
ไม่คิดว่านี่ รวมรวม ห้าสิบหกสิบมันนะไม่ได้พูด
โอ้ยนับไม่ทวนดอก
เออ
เลยนะเนี่ย
เนี่ยนับไม่ทวนดอก
เนี่ยขาวนี่ใช่หมดเลยอ่ะ
ชื
นับไม่ทวนดอก
ดยังโหด
น่วมนะถ้าไม่มีหมวก
เนี่ยครั้งนี้ก็มีอีกโอ้โหคัก อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
สุดๆกับร้อยห้าสิบครับผม <laughs> ไปครับ